นำพวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์นะคะ
เลยค่ะหลวงตาผ่านแล้วค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะคะ
แกะน้ำไปด้วยนะคะน้ำเป็นสิริมงคลนะคะ
20 นาทีนะคะ
แกะไปด้วยค่ะอยู่หลายคนก็ยกเป็นแพ็คกลับไปเลยนะคะ
หลวงตาบุญชื่นนะคะก็ได้เดินธุดงค์นะคะ
ลุกเลยค่ะหลวงตาผ่านแล้วค่ะ
เกือบจะถึงหน้าโรงเรียนดินก้องแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะหลวงตาก็
แกะน้ำไปด้วยค่ะเป็นสิริมงคลค่ะพวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านเลยค่ะ
จำวัดอยู่ที่ โรงเรียนดินก้องนะคะ
น้ำแกะไปด้วยขวดสองขวดที่เหลือยกขึ้นรถน้ำเลยค่ะหลวงตาจะไปเมตตาต่อที่โรงเรียนนะคะ
เลย ก็มีผู้มีจิตศรัทธานะคะ มารอรับหลวงตานะคะเยอะมากๆเลย
แกะน้ำด้วยนะคะเป็นสิริมงคลนะคะ ขวดสองขวดค่ะพวงมาลัยกลับไปบูชาเลยค่ะ แกะน้ำไปด้วยนะคะ ที่เหลือยกขึ้นรถน้ำได้เลยค่ะ
โอ้หมกเรงเว้ย
ลุกเลยค่ะหลวงตาผ่านแล้วค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นหน้าโรงเรียนนะคะคนเยอะมาก
แกะน้ำไปด้วยนะคะขวดสองขวด อยู่หลายคนก็ยกเป็นแพ็คกลับไปเลยนะคะ ดูให้คุณยายข้างหลังลุกเลยค่ะหลวงตาผ่านแล้วค่ะพวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำนำกลับไปด้วยค่ะ เป็นสิริมงคลค่ะ เอาไปเผื่อคนที่บ้านได้นะคะนำน้ำกลับไปเลยนะคะ เป็นสิริมงคลค่ะ
อันนี้ก็ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ
ไปฝากคนที่บ้านนะคะพวงมาลัยนำกลับไปบูชาแขวนหน้ารถได้เลยค่ะลุกเลยค่ะหลวงตาผ่านแล้วค่ะลุกเลยค่ะ
ถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
นำน้ำกลับไปด้วยนะคะ เป็นสิริมงคลค่ะลุกเลยค่ะพวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะแขวนหน้ารถนะคะ แล้วก็บูชาได้บนบูชาได้เลยค่ะสาธุค่ะ
ขอโทษนะคะ
น้ำเอากลับไปเลยค่ะพี่เอาไปพรมหัวไปดื่มได้เลยนะคะ เอากลับไปเลยพี่หรือจะใส่รถน้ำข้างหลังก็ได้ ค่ะ
อาจจะสังเกตได้ว่านะคะ ผู้มีจิตศรัทธาต่อหลวงตาบุญชื่นนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะมารอถวายน้ำกันเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ หลวงตาบุญชื่นนะคะ ก็ได้มาจำวัดนะคะใน โรงเรียนบ้านดินก้องนะคะ ค่ะตอนเย็น6 โมงเย็นนะคะ ก็จะมีการทำวัดเย็นนะคะ อยู่ในอำเภอท่าชนะนะคะ ค่ะโรงเรียนบ้านดินก้อง อำเภอท่าชนะ หลวงตาเดินเร็วมาก ค่ะตอนนี้นะคะหลวงตาก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ค่ะภายในโรงเรียน ดินก้องอยู่ในอำเภอท่าชนะนะคะ
20 โลได้ไหม ถึงไหน ถึงละนะ นะ เกือบที่แปด เออกับที่เป็นเพราะมันอยากไปนะ
โอเคครับนี่ฮะข้อมูล
โอเคค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้กับช่อง VV ออนทัวร์ ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะได้อัปเดตนะคะ หลวงตาบุญชื่นเดินจาริกธุดงค์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ